วันนี้อัดแน่นมาเลยนะคะ มาเต็มคันรถเลยนะคะสำหรับออเดอร์ที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็นออเดอร์ที่ไปร้านหมูกระทะโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นออเดอร์ของน้ำจิ้มเพชรลำภูนะคะ ที่กระจายความอร่อยไปให้กับคุณลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกใช้น้ำจิ้มของเพชรลำภูค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือร้านหมูกระทะที่คุณสุเตรียมความพร้อมที่จะส่งในวันนี้นะคะ ไปที่ไหนบ้างดีๆหมูกระทะอำเภอสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ อิงออนหมูกระทะอำเภอพลนาแก้วจังหวัดสกลนคร ผู้ใหญ่เรียกหมูกระทะอำเภอบัวแช่จังหวัดสุรินทร์พุงสวดหมูกระทะอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สถานีหมูกระทะบุทมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์โสแจ้งหมูกระทะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกอบัวหมูกระทะอำเภอหนองแขสระบุรีค่ะแล้ววันนี้นะคะ เตรียมความพร้อมที่จะขนส่งให้กับคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ใช้น้ำจิ้มของเพชรลำพูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้น้ำจิ้มของเพชรลำพูนะการขนส่งอาจจะล่าช้าไปบ้างเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในทุกๆพื้นที่นะคะ ก็อยากให้คุณลูกค้านะคะ ช่วยเช็คสต็อกน้ำจิ้มของท่านนิดนึงนะคะ เวลาขนส่งอาจจะล่าช้าไป 1-2 วันนะคะ แต่ว่าคุณสูมีส่งให้ทุกวันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นี่นะคะไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ยังมีออเดอร์ของ Shopee ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถที่จะกดสั่งซื้อน้ำจิ้มของเพชรลำภูได้ในช่องทางของ Shopee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าน้ำจิ้มเพชรลำภูทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจตัดสินใจเลือกใช้น้ำจิ้มเพชรลำภูค่ะ ขอบคุณค่ะ